สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง White พาดูบอลนะครับ ก็คลิปนี้จะมาพูดในเรื่องของผลการแข่งขันของทัพช้างศึก ยู สิบเจ็ด ครับ ในรายการ เอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม ล่าสุดที่เพิ่งแข่งขันกันจบไปนี้นะครับ รวมไปถึงความพร้อมของทัพช้างศึกชุดใหญ่นะครับนำโดยธีรศิลป์แดงดาชนาธิปสงกสินครับ ตบเท้ามาด้วยสุภโชคนะครับ โอ้โห บอกเลยครับว่ามันแน่นอนครับ จะเริ่มแล้วในวันพรุ่งนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวมาพูดถึงเรื่องฟุตบอล ยู สิบเจ็ด ก่อนครับ ที่เพิ่งจบไปเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี้นับเวลาที่อัพคลิปนี้นะครับ ก็ทัพช้างศึกของเรานะฮะในรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีเนี่ยเจอกับลาวครับ ซึ่งเราก็สามารถเอาชนะไปได้อย่างหืดจับครับ สองประตูต่อหนึ่งครับ ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับ ทดไปตั้ง สิบเอ็ด นาทีเลยนะ เริ่มเกมมาเนี่ยเป็นไทยเราเนี่ยครับที่เกือบจะโดนไปก่อนนะครับ แล้วก็ ค่อยๆประคองตัวมาได้ครับ พอตั้งหลักได้สักระยะหนึ่งปุ๊บ นาทีที่ สิบเอ็ด เข้าสู่นาที สิบสอง ครับ เราก็สามารถเบิกสกอร์แรกขึ้นนำลาวไปได้ก่อนนะครับ คิดว่าเกมนั้นจะง่ายแล้วนะครับ แต่ที่ไหนได้ครับ เราเนี่ยมาเสียง่ายๆเอานะครับ จากความผิดพลาดส่วนบุคคลของแนวรับของเราเองครับ จ่ายบอลไป ผิดพลาดครับ ทำให้ปีเตอร์พันธวงศ์ครับ ฉกบอลไปยิงตีเสมอได้ หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ ในนาที ยี่สิบหก ครับ หลังจากนั้นเกมก็โอ้โห ดูอึดอัดพอสมควรครับ เราก็มีโอกาสนะครับ สถิติที่ขึ้นมาเนี่ยเรามีโอกาส โอ้โห พอสมควร แล้วก็ตรงกรอบประมาณ สาม ครั้งนะครับ ในครึ่งเวลาแรกครับ แต่ช้างศึก ยู สิบเจ็ด เราก็มาฮึดเอาช่วงทดเจ็บครับ ซึ่งทดไป สิบเอ็ด นาทีดังที่บอกเอาไว้ครับ ทดมากเพราะอะไรครับ เพราะว่าผู้เล่นลาวครับ ผู้รักษาประตูของลาวนั้นนอนบ่อยมากเนื่องจากตะคริวขึ้นครับ แล้วก็ฝืนเล่น และสุดท้ายก็ไม่ไหวครับ ต้องเปลี่ยนตัวออก มีดราม่าครับ มีน้ำตาไหลร้องไห้ด้วยครับ เพราะว่าเจ้าตัวนั้นอยากจะเล่นมากๆเอาเลยครับ รายการนี้นะฮะ เป็นเกมแรกของเขาด้วย แต่ก็ต้องเปลี่ยนตัวนะครับ ฝืนไม่ไหวฮะ และก็ช่วงทดเวลาบาดเจ็บนั้นนะ ทด สิบเอ็ด ครับ นั่นแหละ ทดจังหวะที่ล้มนอนเยอะนั่นแหละครับ แต่ความฟิตสังเกตได้ชัดว่าผู้เล่นลาว ยู สิบเจ็ด อ่ะ ไม่ค่อยจะฟิตมากนักครับ พอเล่นไปสักนาทีที่ หกสิบ กว่าๆเนี่ยเริ่มหมดครับ เริ่มตะคริวถามหากันเป็นแถวเลยครับ หลายคนเลยนะครับสำหรับเล่นลาว แต่ไทยเราแรงยังเหลือครับ และมาได้ประตูชัยครับ ขึ้นนำสองประตูต่อหนึ่งในช่วงนาทีที่ห้าครับ ช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่ห้านะครับ เก้าสิบ บวกห้านี่แหละฮะ ก็ทำเกมกันสวยงามมากครับ จังหวะนี้ใครได้ดูเนี่ยกับหรือไม่ได้ดูไปดูไฮไลท์ได้ครับ ทำชิ่งกันเขาทำสปีดบอลไวมากครับน่าจะเก็บพละกำลังเอามาไว้ใช้เฮือกสุดท้ายในช่วงทดเจ็บแบบนี้หรือเปล่านะครับ โอ้โห ต้องชื่นชมนะช็อตการเข้าทำจังหวะนี้สวยสวยงามเลยครับ แต่ทางฝั่งของอีกคู่หนึ่งครับ ผลของเยเมนแล้วก็มาเลเซียครับ เยเมนฟอร์มดุครับ เอาชนะมาเลเซียไปได้ สี่ ประตูต่อศูนย์เลยครับ ซึ่งจบเกมเนี่ยอันดับตารางคะแนนเนี่ยทำให้เยเมนอยู่อันดับหนึ่งของตารางนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยทีมชาติไทยของเราเนี่ยแหละครับ ก็ เอ่อมีสามแต้มเท่ากันแต่ลูกได้เสียเนี่ยเยเมนนั้นดีกว่าครับดังนั้นก็เดี๋ยวต้องไปวัดกันนะครับแต่ก่อนอื่นก็ต้องไปว่ากันที่เกมต่อไปก่อนสำหรับ ยู สิบเจ็ด เกมต่อไปจะพบกับมาเลเซียครับทั้งนี้ทั้งนั้นต้องเก็บอีกสามแต้มให้ได้แล้วค่อยไปวัดกันกับเยเมนว่าเราจะเสมอหรืออย่างไรครับเพื่อลุ้นเข้าอันดับหนึ่งและอันดับสองของสายเข้าสู่รอบต่อไปให้ได้นะครับก็เอาไว้ไปเชียร์กันต่อครับสำหรับช้างศึก ยู สิบเจ็ด เราในวันอาทิตย์นี้ที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับจะพบกับมาเลเซียที่สนามปทุมธานีก็คือ บี จี นั่นครับสนาม บี จี Stadium ครับเวลา สิบเก้านาฬิกาหรือ หนึ่งทุ่มตรงตามเวลาบ้านเราครับถ่ายทอดสดทาง True ไอ ดี ที วี นะครับ มาพูดถึงในเรื่องของความพร้อมทัพช้างศึกชุดใหญ่ของเรากันบ้างครับพี่เจนะฮะชนาธิปสงกสินเนี่ยก็ร่วมสมทบ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ร่วมทัพไปยังประเทศไต้หวันเรียบร้อยแล้วจะมีการอุ่นเครื่องตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์นะครับชนาธิปสงกสินนี่ก็มีข่าวนะครับ ช่วงย้ายมาเลยก็มีภาพหลุดไปโผล่ที่เอ่อเรียกว่าเป็น Rabbit Bar แล้วกันนะครับที่ บี จี นะก็ดังข่าวที่ว่านะครับข่าวหลุดออกมาน่าจะทราบกันดีแล้วครับว่าจะมีการย้ายตัวมาเล่นอย่างไทยลีกและร่วมเล่นกับ บี จี นะครับจะมีการเซ็นสัญญากับ บี จี แต่ตาม Official ต่อไปนะครับ มาพูดถึงความพร้อมของทัพช้างศึกชุดใหญ่ของเรากันครับโอ้โหมีทั้งเจชนาธิปครับสุภโชคสารชาติธีรศิลป์แดงดาสารัชอยู่เย็นครับ ตบเท้ากันมาพร้อมเพรียงเลยนะฮะบอกเลยว่าพร้อมสุดขุมกำลังเลยนะครับซึ่งเราเนี่ยบุกไปยังประเทศไต้หวันครับไชนีสไทเปเกมแรกก็จะแข่งกันในวันพรุ่งนี้แล้วนะครับวันที่สิบหก มิถุนายนนี้นะครับเวลา สิบแปดนาฬิกาครับแน่นอนว่าเป็นการแข่งขันอุ่นเครื่องตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์และจะมีการนับคะแนนด้วยนะครับตาม World Ranking เพราะฉะนั้นก็ควรจะชนะครับเพราะว่าล่าสุดเหมือนเราจะแพ้มาหรือเปล่านะฮะใครจำกันได้บ้างครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับช่างมันไปทิ้งมันไปมานับหนึ่งมาเริ่มใหม่กับเกมอุ่นเครื่องในวันพรุ่งนี้ครับผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าความพร้อมของทีมชาติไทยนั้นและความกระหายของเราเนี่ยจะนำมาซึ่งชัยได้แน่นอนเจเนี่ยอยากเล่นสุดๆครับเพราะว่าอยู่กับฟอนตาเล่เนี่ยเจชนาธิปสงกสิน ได้ลงในลีกช่วงเล็กเนี่ยน่าจะเพียงแค่สองเกมเท่านั้นครับถ้าจำไม่ผิดนะเพียงแค่สองเกมเท่านั้นครับที่ได้ลงแบบ แบบเต็มๆแล้วน่าจะเป็นตัวจริงนะนอกนั้นก็นั่งรอโอกาสมายาวนานมากครับเขามีความกระเฮี้ยนกระหือรือมีความกระหายมากครับกับทีมชาติไทยเนี่ยดูบรรยากาศการฝึกซ้อมดูสีหน้าแววตาครับดู สดชื่นครับดูแววตาเนี่ยมีความมั่นมั่นใจมุ่งมั่นมากครับที่อยากจะลงเล่นลงเตะฟุตบอลนะครับนักเตะครับใครๆก็อยากเตะเนาะไปนั่งรอนานๆไม่มีใครอยากทำแบบนั้นแหละครับ แต่เจเนี่ยได้สมหวังแล้วในการเล่นทีมชาติแล้วก็สวมปลอกแขนเป็นกัปตันทีมด้วยนะครับชนาธิปได้บอกเอาไว้ว่าเราอยากชนะอยู่แล้วนะครับสุดท้ายอยู่ที่ผลการแข่งขันหากเราเล่นดีแล้วแพ้มันเป็นเกมที่แย่นะครับหากเล่นไม่ดีแล้วชนะทุกอย่างก็ดีหมดอ่ะพรุ่งนี้เราต้องดีทั้งสองอย่างเลยทั้งฟอร์มที่ดีและผลการแข่งขันที่ดีเช่นกัน นะครับชนาธิปก็ได้ให้สัมภาษณ์ไว้เช่นนั้นนะครับโอ้โห แล้วก็ถึงแม้ว่าวันแข่งขันเนี่ยอาจจะมีฝนตกลงมาแต่ไทยกับไต้หวันเล่นสนามเดียวกันคงเอามาเป็นข้ออ้างไม่ได้นะครับอันนี้ชนาธิปได้พูดเอาไว้นะครับส่วนด้านมาโน่โพกิ้งครับกุนซือทีมชาติไทยก็ได้กล่าวว่าการเจอกันระหว่างไต้หวันกับไทยนั้นนะคิดว่าจะเป็นเกมที่ดีนะแม้ไทยลีกจะอยู่ในช่วงปิดฤดูกาลแต่ทีมชาติไทยนะนำผู้เล่นถึงสี่คนขึ้นมาจากทีมซีเกมผสมกับตัวเก่ามากประสบการณ์ครับทีมชาติไทยต้องการผลการแข่งขันที่ดีในนัดนี้ด้วยนะครับการอุ่นเครื่องใน FIFA Day ครั้งล่าสุดที่ ยู เอ อี นั้นทีมชาติไทยทำผลงานไม่ดีเลยครับเกมกับไต้หวันน่ะจึงต้องเน้นผลการแข่งขันเป็นพิเศษส่วนเรื่องฝนไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับผมชอบฝนอ่ะมาโน่บอกแบบนี้นะครับหากสนามสภาพดีคงไม่มีปัญหาทีมชาติไทยมีเวลาเตรียมทีมพอสมควรเราต้องการชนะใน FIFA Day ทั้งสองนัดนะครับคงไม่มีปัญหาแต่อย่างใดทีมชาติไทยมีเวลาเตรียมทีมพอสมควร เราต้องชนะ FIFA Day ทั้งสองนัดย้ำแบบนี้นะครับสำหรับทีมชาติไทยนั้นก็มีโปรแกรม FIFA Day อีกหนึ่งนัดนะครับก็คือในวันที่สิบเก้ามิถุนายนนี้ครับจะพบกับฮ่องกงที่ประเทศฮ่องกงนะครับอ่าจะแข่งขันกันในเวลา สิบเก้านาฬิกาตามเวลาไทยครับจะมีการถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวีและก็ เอ ไอ เอส Play ย้ำนะครับในวันพรุ่งนี้วันที่สิบหกครับทีมชาติไทยชุดใหญ่จะเตะในเวลา สิบแปดนาฬิกาหรือ หกโมงบ้านเรานั่นแหละครับ เอ ไอ เอส Play นะครับไทยรัฐทีวีแล้วก็อีกนัดหนึ่งจะไปเตะที่ฮ่องกงครับ ในวันที่สิบเก้าแต่ขยับเวลาไปอีกชั่วโมงหนึ่งเป็นเวลา สิบเก้านาฬิกาหรือ หนึ่งทุ่มตรงตามเวลาไทยครับก็ช่องเดิมเลยไทยรัฐทีวีและก็ เอ ไอ เอส Play นะครับก็นี่เป็นความพร้อมนะครับเป็นบรรยากาศเป็นภาพความพร้อมของเหล่าทัพช้างศึกทีมชาติไทยเราก็มาร่วมใจ ร่วมแรงใจแรงเชียร์ส่งเสียงเชียร์ผ่านหน้าจอผ่านคอมเมนต์ผ่านโซเชียลแพลตฟอร์มใดก็ตามครับพิมพ์คอมเมนต์เชิงสร้างสรรค์กันไปนะครับก็เพื่อให้เหล่านักเตะครับได้กำลังใจดีๆเหล่านี้ครับให้ทีมงานสตาฟโค้ชได้กำลังใจจากแฟนชาวไทยอย่างพวกเราครับส่งกันไปเยอะๆนะครับสุดท้ายนะครับก่อนที่จะจากกันไปนะครับก็ฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์นะครับแล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเอาไว้เป็นกำลังใจให้ช่องไว้พาดูบอลนะครับวันนี้ผมไว้กับช่องไว้พาดูบอลต้องลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ